ว่ายางมันนี่มันอะไรไกลไม่ไปขึ้นอันนี้ขึ้น
อ๋อ อะไรมันขึ้นได้โอ้สูงกว่านั้นเลยยังขึ้นได้นะ ร้อยจัง ทุกฟ้าทุกฝนทางไหนนำเลยผมไปไม่ถูกเรา ลองรถ โอเคดีออกแล้วออกแล้วออกจากโฮม KOX แล้วนะ JX KOX ตอนนี้ QD ล้อหมุนแล้ว ไอ้เหี้ย
กราบสวัสดีมิตรรักแฟนรายการ ขอต้อนรับเข้าสู่ Ken Onizuka Vlog ที่ 34 วันนี้เราจะมาปั่นจักรยานออกกำลังกายกัน มาปั่นกับทีมพี่ๆ นักวิทยุสมัครเล่นสะเดา สะเดา Amateur Radio นั่นเอง เรานัดกันไว้นานแล้วนะฮะ นัดล่ม แต่วันนี้เราตั้งใจกันไว้แล้วว่า ต่อให้ช้างมาฉุด ต่อให้ฝนตกก็จะหยุดเราไม่ได้นะฮะ งานนี้เราก็เลยตะลุยฝนกัน สำหรับเส้นทางในวันนี้เราเริ่มจากตลาดสะเดาและมุ่งหน้าตรงสู่ปาดังเบซาร์ หลังจากนั้นก็เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนเลาะริมรั้วตะเข็บชายแดนไทยมาเลกันทีเดียว เป็นเส้นทางปั่นจักรยานที่สวยงามอีกเส้นทางหนึ่ง มีรายการจักรยานหลายรายการเคยมาจัดเส้นทางนี้แล้วด้วย ปั่นมาสักพักหนึ่งจนเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนริมรั้วชายแดนไทยมาเล ฝนก็เป็นใจกันฮะหยุดตก ให้เราได้ปั่นกันชิลๆสบายๆแดดก็ไม่ร้อนนะครับไม่ตัดกำลังบรรยากาศสองข้างทางค่อนข้างจะงดงามและสวยมากแถมถนนยังโล่งนะฮะไม่มีรถสวนไปมาให้ต้องระวังกัน ที่เราเห็นฝั่งนู้นไกลๆก็คือเขานมสาวฝั่งมาเลเซียนะครับ ก็มีรั้วรอบถนนเส้นนี้เป็นประเทศไทย ที่ ขนานไปกับ เขตชายแดนไทยมาเลฝั่งปาดังเบซาร์นะครับยาวไปจรดถึงด่านนอกนะฮะ พี่ๆก็ไปถึงนู่นแล้ว สวยมาก วันนี้แดดไม่ร้อนนะฮะกำลังดีเลย เฮ้ยมีเรื่องแล้วปั่นมาได้สักพักหนึ่งปัญหาก็เกิดเมื่อยางของรถพี่เอก RKD ของเราเกิดแบนซะงั้น เกิดปัญหาแล้วนะครับ
อาการโดไม่จ้องครับ
ยางรั่วยางรั่ว
จอดชักว่าวกลางทางครับตอนนี้ เจ้าของเสี้ยนหนัก อันนี้ต้องอย่าตัดต่อป่ะ
เรามาดูกันนิดหนึ่ง
เนี่ย
ทุกการเดินทางย่อมมีปัญหานะฮะมันเป็นรสชาติของเส้นทางนะครับ เสร็จแล้วก็ไปกันต่อ เรามาถึงจุดพักนะครับ
เอาจ้าไม่เป็น
ตอนนี้จุดพักแวะ
ได้เลยได้เลย
เติมเสบียงกันนะฮะซัดสปอนเซอร์ไปนะ คือไม่ไหวนะกองทัพต้องเดินด้วยท้องนะ <laughs> ระยะทางจะได้นู่น RKD นะ พี่เอก RKD ยังไม่จบเส้นทางนะแต่ว่าหมดสภาพซะก่อน <laughs> ตอนนี้เราซัดขนมสวาปามไปเต็มที่เลย รถจอดทิ้งแล้ว เดี๋ยวยังมีอีกครึ่งเกือบค่อนทางนะกว่าจะถึง
ชักก็ไปนะถึงไหม
เหลืออีกประมาณ40 กิโล
เหลืออีก40 กิโล40 กิโล
แถวนี้ แถวนี้
เรียกรถมารับดีกว่า
อะไรวะ จำเป็นว่า
ผมซัด ซาลาเปาไป 3-4 ลูกแล้วไอ้ขนมเปียไป 3-2 ลูก
เฮ้ยไม่ใช่กินใช่ไหมจำหรอกใช่ไหม
ขนมไข่ไปอีกลูก
กินเลยสับปะ
ซัดลงท้อง
ได้รุ่นแล้วไปใส่กาวเลย
ลม เติมลมเข้าไปแล้ว ล้อของพี่เอก RKD ก็เอาไม่อยู่นะครับในที่สุดเลยต้องเปลี่ยนนะ
น้ำหนักตัวมากเกินครับ
คุณผู้ชมครับ จับตาดูการตรวจยางของพี่เอกครั้งนี้ให้ดีๆนะฮะการตรวจครั้งนี้จะสร้างปัญหา ปรากฏว่ายางเส้นที่2ยางอะไหล่ที่เอามาเปลี่ยน รั่วครับ
อยากรับเลย
สวยแล้วครับคราวนี้ต้องใช้แผนที่3ก็คือปะ
ได้แล้วนะ
ลำอะไรวะไม่รู้
ไม่แน่ใจว่ามันเกิดอะไรขึ้นอาจจะมีเศษ
ที่คือเหลือม
วัสดุแหลมๆปักอยู่ในยางนะครับ
เออเล่นนี่เล่นอย่างดียังไรมั้ง
อาจจะมีอะไรอยู่ในยางแน่เลย เราลองดูนะกำลังหาอยู่นะว่ามีอะไรอยู่ในยางหรือเปล่า
นี่ไม่มีเพื่อนนี่
เออ
เออนี่
นั่นไง
ต้องมีสิ
เจอแล้วหัว
อีกเลย
บักเอก
อ้าวมี
ยังไหมนะครับพี่น้องยังไหมนะครับพี่น้อง
บอกเพื่อนเอาไหม เติบนัดนึงอย่าง
เฮ้ยเอาของเราวะเอียน
บ้านเราใจเลยนะ
มันติป้าเราล้างมาบอก
วิธีการปะยาง
ใส่ไก่ยังได้ระบบใส่ไก่ ลุกอย่าดึงเลย
ว่าบนคนนี้เราแล้วอย่ามันนี่เลย
แวบเข้าไป เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ
ออกทางนี้เลยเดี๋ยวนะแต่ตรงบัวเดี๋ยวผมมาหยอกขึ้นเกาะกลาง
คราวนี้ก็ถึงเวลาไปต่อให้จบเส้นทาง